การประชุมตรวจการคณะสงฆ์ภาค 11 ธรรมยุตวันพุธที่ 7 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดมกุฏคีรีวัน ตำบลโป่งตะลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระเดชพระคุณ พระธรรมวิสุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุตวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นประธานผู้ตรวจการคณะสงฆ์ภาค 11 ธรรมยุต พระเดชพระคุณ พระราชวชิราลังการ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ธรรมยุตเป็นผู้กล่าวถวายรายงาน จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ทั้งหมด 2493.964 ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น 12,808,728 ไร่ แบ่งเขตการปกครองทางบ้านเมืองออกเป็น 32 อำเภอ 289 ตำบล 3,743 หมู่บ้าน คณะสงฆ์ธรรมยุตจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 11 โดยมีพระราชสุมนมุนี วัดมกุฏกษัตริยาราม กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค 11 ธรรมยุตแบ่งเขตการปกครองคณะสงฆ์ระดับอำเภอ 19 อำเภอ และระดับตำบล 29 ตำบล มีวัดซึ่งขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายจำนวน 180 วัด และที่พักสงฆ์จำนวน 159 แห่ง อันหนึ่ง การประชุมตรวจการคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ มีเจ้าคณะสังฆาธิการ พระเลขานุการ และพระผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมประชุม รวมทั้งภาคส่วนราชการ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา อีกทั้งยังได้รับความอนุเคราะห์จากพระยานดีโลกเจ้าคณะอำเภอปากช่องธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดมกุฏคีรีวัน สนับสนุนสถานที่การจัดการประชุม และถวายการต้อนรับคณะผู้ตรวจการในครั้งนี้ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมาะสม ในการนี้พระอุดมธีรคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ธรรมยุตได้กล่าวถวายรายงาน ผลการปฏิบัติงานตามภารกิจของคณะสงฆ์ด้านการปกครอง ด้านการศึกษา และด้านสาธารณูปการ พระศรีธรรมวงศาจารย์ เจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชสีมา ธรรมยุตถวายรายงานผลการปฏิบัติงานตามภารกิจงานของคณะสงฆ์ด้านการเผยแผ่และด้านการศึกษาสงเคราะห์ ด้านสาธารณสงเคราะห์ และพระครูสุวัฒนธรรมาภรณ์เจ้าคณะตำบลเมืองปัก ธรรมยุตถวายรายงานเกี่ยวกับการดำเนินงาน วิทยาลัยศาสนศาสตร์ นครราชสีมาต่อที่ประชุม การประชุมตรวจการคณะสงฆ์ภาค 11 ธรรมยุตจังหวัดนครราชสีมา นับว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตรงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีนำมาซึ่งการร่วมมือปฏิบัติตามกฎของคณะสงฆ์และมติของมหาเถรสมาคม อันนำมาซึ่งความผาสุกเรียบร้อยต่อสังคม บ้านเมือง และพระพุทธศาสนา สืบไป